สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนป่าหวานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง กับคุณแม่ต้นครับเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวเข้าไปสอบถามคุณแม่กันได้เลยครับ สวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวแนะนำชื่อนะครับ
แม่ต้นบ้านโนนประวานนะจ้า
ครับ อ่ามื้อนี้แม่จะมาเปิดจักโตแม่
เปิดเบิดคือตัวค่ะ ถ้า
เปิดจักโตครับ เปิด
ทั้งหมดมีหกตัว
เปิดหกโตเนาะ
จ้า
อ่า มาเริ่มแม่นี่แม่นี่เพิ่นมีชื่อบ่แม่
ซื้อมีจ้าซื้อแม่ดอกคูณ
แม่ดอกคูณแม่ดอกคูณนี่เราก่อเพิ่นมาจากทางใดครับผม
มาจากสายเพชรอุดรจ้า
สายเพชรอุดร
จากสกลนคร
เป็นเจ้าเนื้อเนาะ อ่าเป็นสายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อครับพี่น้องอ่าความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่
ประมาณร้อยสี่สิบสามจ้า
ร้อยสี่สิบสามเนาะอ่ารับประกันขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะแม่เนาะ
บ่ดอกค่ะรับประกัน
ครับ อ่าสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่แม่
มีอีกแล้ว
กับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
พ่อเจ้าสันค่ะผสม
พ่อเจ้าสั้นเนาะ อ่าครับเจ้าสั้นมีใบมีเอกสารเนาะแม่เนาะ
มีจ้า
ครับเอามาพี่น้องเบิ่งนะครับอยู่กับผมนะครับพี่น้อง ครับนี่เจ้าสั้นครับ ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง สอสมัยฟาร์มครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งด้านหลังครับ อ่า ด้านหลังเพิ่นก็ ผสมวันที่ยี่สิบห้าเดือนสอง หกห้า กำหนดคลอดวันที่สามสิบเดือนสิบสอง หกห้าได้แล้วหกเดือนเนาะแม่เนาะ ครับได้หกเดือนแล้วครับพี่น้อง อ่าแต่ยังบ่ทันได้ตรวจท้องเนาะแม่เนาะ
ตรวจแล้วจ้า
อ๋อตรวจผ่านแล้วมันบ่แม่
ผ่านเรียบร้อยจ้า
ตรวจผ่านเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับกลับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำคุณแม่อ่า แม่ต้นเนาะ
จ้าแม่ต้น
ครับเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งด้านหน้าครับเป็นเขาขั้นซ้อนหน้าสวยตางามครับพี่น้องอ่าเออบักพร้าวใหญ่ ครับ อ่าตาแต้มนิดนึงครับพี่น้อง อ่าเอิกบักพร้าวใหญ่ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับอัตลักษณ์ของกล้วยไทยครับพี่น้องอ่าหมุนลงมาเลยแม่ เอาไม้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆเพื่อ อ่าสนใจอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายรอบตัวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆ
ครับ อ่าในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดเลยแม่
ห้องที่อะไรลูก
ท้องที่สามครับพี่น้องเพิ่นได้ลูกมาแล้วเด้เนาะแม่เนาะ
จ้าได้ลูกมาแล้วสองตัวตอนนี้ตัวที่สามอยู่กับแม่
ลูกมาแล้วสองตัว อ่าแต่เฮาลูกเฮาขายออกไปแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าขายไปแล้ว
เบิ่งถ่ายครับพี่น้อง โอ้ถ่ายบักใหญ่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวจับเข้าจักบาทแม่ จับเข้าเดี๋ยวถ่าย
เยอะลูกเยอะ
ทั้งท้าย
เยอะเยอะลูก
ตื่นกล้องจักน้อยครับพี่น้อง
ตื่นตื่นกล้อง <laughs> ว่าใครได้อยู่กับคนเท่าไหร่
ครับอ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่าย
อืม
ทั้งท้ายพี่น้องเฮา
เยอะเยอะเยอะลูกเยอะเยอะมามามา
เบิ่งครับ พัวหาง
เยอะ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 
หางบักใหญ่งามงามครับพี่น้อง อ่าผิวสวยครับแม่นี่ ลำตัวอ่าง ใหญ่ หนาดีเอาแม่ดึงออกมาพี่เลย อ่าครับเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆครับ ครับเบิ่งโอ้อ่างใหญ่อ่างหนาครับพี่น้อง อ่าท้ายใหญ่ท้ายบักนาวตัด มีสองจิมครับพี่น้องแม่นี่ อ่าเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
เปิดไว้ประมาณสี่สิบห้าจ้ะ
สี่สิบห้าครับพี่น้องสี่แสนห้าหมื่นบาทเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับต่อรองได้เนาะแม่
จ้าเว้ากันได้คุยกันได้จ้ะ
ครับต่อรองได้ครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงอยากมาชมก็โทรหาหาแม่อ่าแม่ต้นเบอร์โทรเบอร์ใดแม่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
สี่เก้าเก้าหก
สี่เก้าเก้าหกเนาะ ก็อยู่บ้านโนนป่าหวานครับพี่น้องอ่าก็มาเบิงอยากมาชมตัวจริงก็มาพูดมาคุยมาเบิงอ่าอยู่คอกอยู่เราของน้ำแม่ต้นครับพี่น้อง
จ้าอยู่หนประมาณนี้แหละจ้ะ
ครับอยู่โนนป่าหวานครับมีแตอ่างใหญ่ๆแม่ดีๆครับราคาสี่แสนห้าหมื่นบาทครับ ครับนมซีเต้าครับพี่น้อง นมใหญ่ดีครับตรวจท้องแล้วครับพี่น้องรับประกันท้องนะแม่เนาะ
รับประกันท้องจ้ะ
รับประกันท้องครับตัวต่อไป สาย
สายเพชรอุดรเลยหูครับ
อ่า ครับ
ดีปันยัง
หูเป็นหูฟ้อนล่ำบ่แม่
เดี๋ยวฟ้อนลำเลย
หูฟ้อนล่ำงอล็อกงอครับพี่น้อง
จ้ะ
เบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งหูเพิ่นครับ ครับนี่ครับเบิ่ง
นี่เดี๋ยวหูฟ้อนลำ
ถ่ายอ๋อหูฟ้อนล่ำเนาะแม่เนาะเป็นเจ้าเนื้อและหูฟ้อนล่ำอีกครับพี่น้อง ครับเบิ่งอ่างบักใหญ่ ครับ ถ่ายใหญ่ดีครับ ตัวต่อไปเลยครับแม่ ครับมาชมตัวที่สองครับพี่น้อง แม่นี่เพิ่นมีซื้ออีกบ่แม่
อันนี้ซื้อแม่นะอย่างก็งามตา
แม่งามตาเล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับแม่นี่
นี่เพชรมาทางเพชรอุดรน้อยๆแหละ
สายเพชรอุดรคือกันเนาะเป็นเจ้าเนื้อครับพี่น้องโอ้ใหญ่หนาครับพี่น้อง
ฟ้อนฟ้อนเด็ก
ถ่ายใหญ่ ถ่ายก็ดีคือกันครับพี่น้อง
ตื่นได้ตัวนี้ก็ได้
ครับแม่นี่
ตื่นกล้องเบิด
ครับเอาดึงขึ้นลงมาพี่เลยแม่ ดึงลงมา
มาเลยมาพี่ลูก มาพี่มาพี่
ครับเป็น
จะตื่นอันนี้
สายเพชรอุดรครับพี่น้องโอ้งามใหญ่หนาครับพี่น้อง
เยอะเยอะ เยอะอีไหนลูก
ครับเดี๋ยว เพิ่นจะ
เยอะลูกเยอะ
ส่งตื่นกล่องเนี่ยจักน้อยตาแต้มดีครับแม่นี่ตาแต้มแจ่มจ้ำดีครับ
แก้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ได้เบิดเลย
อัตลักษณ์ดีเป็นเขาขั้นซ้อนเขาขั้นซ้อนใหญ่ครับพี่น้องงามครับหัวโหนกหัวโน้นดีเอิกบักพร้าวใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีครับพี่น้องเอ่อความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบเอ็ดจ้า
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับพี่น้องประกันขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกคือกันเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่ดอก
ครับเบิ่งโอ้เป็นเจ้าเนื้อคือกันครับพี่น้องสายเพชรอุดรเบิ่ง หลังปีเลดเปียดครับพี่น้องหลังบักง่าย ท้ายบักใหญ่อ่าเพิ่นผสมแล้วบ่แม่
ผสมแล้วจ้า
ก็พอได้ไว้ครับแม่
ก็ตะวันฉาย
ตะวันฉายเนาะมีใบมีเอกสารเนาะแม่เนาะ
ใบมีเอกสารพร้อม
เอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยครับ ครับนี่ก็
อยู่ข้างหลังของตะวันฉาย
ครับอันนี้ ครับ อันนี้ตะวันฉายครับพี่น้อง อ่า บ้านไร่เพชรภูเขียวครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งด้านหลัง
เอาแล้วลูกชาย
อันนี้ลูกชายเพิ่นเนาะ
จ้านี่ลูก
ครับลูกชายเพิ่นครับพี่น้อง มาเบิ่งด้านหลัง
ขี้ตมลูก
ก็ผสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิบเอ็ดหกสี่ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบหกห้าได้แล้วสิบ สิบเดือนบ่แม่
บ่ได้แปดเดือน
เก้าแปดเดือนเนาะ
แปดเดือนเขาเก้า
ได้แปดเดือนสิเข้าเก้าเดือนครับพี่น้องครับเบิ่ง ตัวท้องคือกันหรอบ่แม่
โอ้ตรวจเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อยครับพี่น้อง
จ้าหมอเวบตรวจให้เลย
เออ ครับตรวจท้องรับประกันท้องเนาะแม่เนาะ
การท้อง
รับประกันท้องคือกันครับพี่น้องเอาดึงมาพี่เลยแม่ดึงมาเบิ่งอ่าทั้งท้ายเพิ่นให้พี่น้องเฮา เพื่ออยากได้ได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ เบิ่งท้ายครับโค่นหางใหญ่ครับโอ้เงาหางใหญ่ดีครับ อ่าอยาก ส่งอยากแพงท้ายเนี่ยจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ก็จังอยากมาเบิ่ง ครับเบิ่งท้ายครับพี่น้องเงาหางใหญ่นมสีเต้าครับ อ่า
ต้องหาเต้า
โอ้ตัวนี้นมหาเต้าบ่แม่
จ้าต้องหาเต้า
โอ้นมหาเต้าครับพี่น้อง ครับเบิ่งนมหาเต้าครับ แม่นี่
นมมีหาติน
เงาหางใหญ่ครับนมหาเต้าครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้อง อ่า ถ่ายใหญ่ถ่ายบักนาวตัดครับพี่น้อง เอ่อเบิ่ง
โอ้ยลบกับคุณขวัญ
ลูกเพิ่นครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งลูกชายเพิ่นครับพี่น้อง อ่า ลูกชายเพิ่นครับเป็นลูก เป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่ แก้วขวัญเนาะนี่ครับมีใบมีเอกสารครับพี่น้อง ครับนี่แก้วขวัญครับ เป็นควายเผือกครับพี่น้อง มาเบิ่งด้านหลังครับ ด้านหลังเพิ่นก็กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกสี่ได้ปีแล้วครับพี่น้องลูกตัวนี้นี่ เป็นลูกที่ใดครับแม่นี่
ผู้ที่สองตัวตัวแรกบ่เนี่ยตัวนี้ล้วนเออตัวนี้ตัวที่แรกจ้ะ
ตัวแรกเนาะ
ตัวสองในท้อง
ตัวที่สองในท้องกับ
จ้ะ
ตะวันฉายครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับโอ้งามครับแม่นี่เล็บสวยเล็บงามครับตาแต้มดีครับแม่นี่ตาแต้มหูเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่งโอ้หลังใหญ่หลังปีครับ
พูดดี เลี้ยงลูกน้อยได้เลยเนี่ย
ท้ายนี่
เลี้ยงหมูได้อีก
เปิดสองได้สามในท้องเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอ่อเปิดไลน์ปันไดครับแม่โคมนี่
เปิดไว้สามสิบห้าจ้ะ
สามสิบห้าครับพี่น้องสามแสนห้าหมื่นบาทครับต่อรองได้คือกันเนาะแม่เนาะ
จ้าต่อรองได้
ครับก็เน้นชมตัวจริงได้ครับพี่น้อง
จ้า ใครมักใครชอบก็มาชมตัวจริงได้เลย
อยาก ชมตัวจริงมาพูดมาคุยครับอ่าอยู่กับแม่ต้นครับพี่น้อง มาชมมาเบิงตัวจริงเห็นแล้วก็ โอ้งามครับผมว่างามครับมีแต่ตัวใหญ่ครับสายเพชรอุดรลำตัวหนาใหญ่ดีครับพี่น้องจัดแต่ตัวงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเพื่อสนใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกบ่ผิดหวังครับพี่น้องสายเพชรอุดรครับ
นี่สายเพชรอุดรจ้ะเนี่ย
อ่าครับ โคมแม่ลูก อ่าตัวต่อไปเลยครับแม่ ครับมาชมตัวที่สามครับพี่น้อง ตัวที่สามนี่เพิ่นมีชื่อบ่แม่
อันนี้เพชรสุวรรณ
เพชรสุวรรณเป็น
จ้า
อ่าตัวผู้บ่แม่
จ้าเป็นตัวผู้
ตัวผู้ครับเบิ่งโอ้เขาครับพี่น้องเขางามเขาสวยครับ
อ่ะเลยยืนรอลูกยืนรอยืนรอ
เป็นเขาขั้นซ้อนใหญ่ครับตาแต้มแก้มจ้ำดีครับข้ออ่องถุงน่องขาว อัตลักษณ์ของควายไทยครับพี่น้องสูงดีครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องอ่าบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
นี่จ้ะ
บ่มีครับเงาหางใหญ่ดีครับไข่เสมอครับอ่า
ไข่ดิบอยู่หน่อย
พร้อมผสมแล้วบ่แม่นี่
ผสมแล้ว
ผสมแล้วเนาะเพิ่นได้จักปีแล้วแม่นี่
ผสมได้แล้ว สองปีแล้วจ้ะ
สองปีเนาะสองปีกว่าครับพี่น้อง สองปีกว่าครับแข้งขาดีครับยืนท่าทางดีครับพี่น้อง โอ้สูงดีครับพ่อพันธุ์ตัวนี้สนใจอยากได้เป็นไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์
ย้อยลูก
พ่อบอกกับติดต่อแม่เขามาครับหัวมีขวัญซองทางครับพี่น้องใหญ่ข้อหนาครับลำตัวเป็นตัวสูงอีกอยู่ครับพี่น้อง ครับ
บ่ขุน
เบิ่ง
อ้วน
เงาหางใหญ่ดี
เอาบ่ไหว
หางสวยครับ ครับท้ายดีครับพี่น้อง
แย่พอแล้วลูก
เปิดราคาหลายปานใดครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ประมาณไหมเปิดสิบสามจ้ะ
เปิดสิบสามครับพี่น้องหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเนาะแม่เนาะต่อรองได้ครับผู้ใดสน
พอพันมันย่างดีเลยสายปานสุรินทร์เลยแม่มัน
ครับ เอ่อเพิ่นเป็นสายปานสุรินทร์บ่แม่ สายปานสุรินทร์ครับพี่น้องนี่ครับ เห็นแล้วก็เอาไป
แม่
ประจำคอกประจำฟาร์มเฮาครับพี่น้อง
หยุด
ครับก็สนใจก็จัง
อยู่ว่าลูกอย่า
มาเบิงโทรมาสอบถามน้ำแม่
อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ
ต้นเนาะ
ได้แม่ต้น
เบอร์โทรเบอร์ใดแม่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
สี่เก้าเก้าหก
สี่เก้าเก้าหกครับพี่น้องกลับมาชมมาเบิงเอาครับพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกเฮา เปิดอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเนาะแม่เนาะ
กระดวงน้ำ
ครับต่อรองได้แม่นบ่แม่
จ้าต่อรองได้เจ้าค่ะ
ต่อรองได้ครับมาเบิงเน้นมาเบิงชมตัวจริงน้ำครับพี่น้องถ้าสนใจมาพูดมาคุยเอาครับ อยู่บ้านโน้นปลาหวานครับกับแม่ต้นใจดีครับพี่น้องมาพูดมาคุยเบิงครับพี่น้องต่อรองเอาครับต่อรองจนได้พุ่นละครับพี่น้องครับอ่าเบิดแล้วบ่แม่
ยังอีกตัวหนึ่งอยู่
ครับชมอีกตัวต่อไปเลยครับ อ่าครับมาชมโคมที่สามครับพี่น้อง อ่าชมพอพันธุ์ไปแล้วครับมาชมโคมที่สามครับอ่าโคมที่สามนี่เพิ่นมีชื่อบ่แม่
ชื่อแม่ชุมแพ
แม่สุมแพเพิ่นเราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดแม่
มาจากสายอุทัยจ้ะ
สายอุทัยเป็นสายอุทัยเนาะโอ้เขาครับเป็นเขาขั้นซ้อนเขาใหญ่ดีครับพี่น้องเขาขั้นซ้อนใหญ่ดีครับ ตา อ่าอัตลักษณ์ดีครับพี่น้อง ตาบ่แต้มปานใดครับพี่น้องแต่ว่าอ่องข้อมีครับอ่องข้ออัตลักษณ์ของควายไทยกับอ่องข้อ
เยอะ
ถุงน่องขาวเล็บแข้งเล็บขาดีครับแม่นี่
เยอะเยอะเยอะ
อ่าความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้ประมาณร้อยสี่สิบละ
ร้อยสี่สิบเนาะ
เดือนแล้วเดือน ซื้อมาก็ว่าร้อยสี่สิบแต่พอ นี่มันก็อยากลดลงแน่อยู่
ครับเหลืออยู่
ประมาณสามแปดหรือสามเก้านี่
สามแปดสามเก้าเนาะ
จ้า
ครับเบิ่งหลังบักง่ายครับพี่น้อง
เพราะมันอ้วนมีลูกมาเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆ
อ่า สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่แม่
อันบ่หันได้ตรวจแท้จ้ะ
อ๋อ
ผสมแม่
ผสมแล้วเนาะ
อันนี้อยู่
แต่เฮาบ่ทันตรวจแม่นบ่แม่
จ้ะ
อ่าผสมกับพ่อใดไว้
พอ ฮะ
อ๋อ กับพ่ออันตัวพ่อพันธุ์ที่ว่าอยู่กับอ่าคอกเฮา
เอออันนี้มัน
ครับพี่น้อง
ก็บ่แน่แท้เพราะว่าผสมมัน ว่าที่ผสมแล้วมันบ่ได้ผสมก็เลยตัวนี้
อืมครับ
เลยรอรอบมันอยู่
รอรอบก่อนเนาะ
จ้า
ครับลูกเพิ่นอันลูกเพิ่นนี่ เป็นลูกที่ใดครับแม่นี่ลูกสาว
ลูก
บ่
ลูกที่สองมาล้วน ตัวนี้ตัวที่สามเนาะ
ลูก ลูกที่สามเนาะเป็นลูกสาวบ่แม่
จ้านี่ตัว
เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
อันนี้ลูกเบิ้มพันล้านจ้า
มีใบมีเอกสารเนาะเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งแม่
มีจ้า
ครับเป็นลูกเบิ้มพันล้านครับพี่น้อง ครับ ลูกเสียเบิ้มพันล้านครับ ครับพี่น้อง เสียเบิ่มพันล้านมาเบิ่งด้านหลังครับพี่น้อง ด้านหลังเพิ่นกับผสม อ๋อกำหนดคลอดเพิ่นวันที่ยี่สิบแปดมีนาหกห้า ได้สามเดือนกว่าเนาะแม่เนาะ
จ้าได้สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าครับโอ้ครับงามครับเป็นลูกเบิ้มพันล้านครับตาแต้ม
แม่ย่างดี
ตัวตัวแม่เนาะ ครับโอ้งามครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับ อ่าซื้อ แม่ลูกครับพี่น้องเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านครับโอ้เหลียงงามครับโอ้หูครับเบิ่งหน้าเพิ่นหน้างามครับหน้า เขาหัวโหนกหัวโน้นดีครับเขาสวยเขากำลังโป่งดีครับพี่น้อง ครับมีขวัญหาบเงินหาบทอง เป็นลูกเบิ้มพันล้านลูกที่ใดล่ะแม่นี่ ลูกที่สามเนาะเบิ่งถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายดีครับลูกเบิ้มพันล้านครับ อ่ามางกมาเบิ่งแม่เพิ่นอีกครับเบิ่งถ่ายถ่ายใหญ่เงาหางใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้นมซีเต้าเนาะแม่เนาะ
จ้านมซีเต้า
ครับแม่นี่นมซีเต้าครับพี่น้องเงาหางใหญ่ครับเพิ่นอยากแพงถ่ายแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ
ตื่น
อ่าเป็น
ต้องต้องเจ้าต้องอ้อมไปทางนั้น
สาย อุทัยครับพี่น้องเป็นสายอุทัยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้ามาจากอุทัย
สายจากอุทัยมาจากอุทัยครับพี่น้อง
ไป จ้าลูก
ครับเบิ่ง ถ่ายใหญ่ดีครับ
นิ่งลูกอยู่นิ่ง
ถ่ายใหญ่ถ่ายบักนาวตัดครับมีสองจิมคือกันครับพี่น้องเอ่อนมซีเต้าเล็บแข้งเล็บขาดี อ่าขาใหญ่ขา
จ้า บ่ทกบ่ถอน
ครับขาใหญ่ดีเนาะแม่เนาะ
รับประกันได้ จ้า
ขาใหญ่ หนังหนาซาใหญ่ดีครับพี่น้อง เบิ่งข้อกับบักใหญ่ครับพี่น้องเป็นตะเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับอ่าเปิดสอง แม่ลูกเนาะ
จ้า
อ่า เปิดราคาหลายปานใดครับแม่ลูก
สามสิบห้าจ้า
สามสิบห้าครับพี่น้องสามแสนห้าหมื่นบาทเนาะแม่เนาะต่อรองได้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้าต่อรองได้คือเก่า
ครับต่อรองได้อีกครับพี่น้องก็มาเบิง
เข้ามาหามาแวะมาชมกันก่อนก็ได
ครับมาเบิงมาชมตัวจริงน้ำแม่อ่าต้นครับพี่น้องครับโอ้เปิดมีแต่ตัวงามใหญ่ๆครับพี่น้อง
้
มีผู้มักผู้เบิงน้ำบ่น้อครับพี่น้องอ่าก็มาเบิงมาชมเอาครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์
มาเข้ามาเลยมาชมเมืองตัวจริงเลยอยู่บ้านนี่นะไม่ได้ไปทางไหนดอก
ครับมาเบิงมาชมเอาน้ำแม่ไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง
ถ้ามักไปเลี้ยงก็เอากะ
ครับ ต่อเอาจนได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้ามักก็ต่อเอาจนได้ครับ
ก็ได้ก็มาคุยกันได้เลย
ลูกสาวเบิ่มพันล้านครับพี่น้อง งามครับนี่ครับ สวยครับ แม่ใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆครับพี่น้องเปิดให้พี่น้องเฮา ได้ไปเลี้ยงครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับมื้อนี้แม่ต้นจัด โอ้หลายตัวครับมีแต่ตัวใหญ่หนังหนาๆหนังหนาๆ
งามทุกตัวเลยล่ะมักตัวใดมาเลือกได้เลยชมได้เลย
ครับ หนังหนาๆทรายใหญ่เนาะแม่เนาะ ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ